อ่าสวัสดีเจ้าครัวบ้านบ้านมาปะกันแฮมแล้วนะเจ้าวันนี้ย่ายังกินดำ
สวัสดีจ้า ของเพียบของเพียบของเพียบ
วันนี้ย่ายังกินดี
อ่าตำน้ำพริกกะปิ
แล้วก็
แล้วก็ผัดหน่อไม้นะคะ
อ่าโอเค
ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีปลาทูทอดด้วย
แล้วก็ตับทอด
แล้วก็ตับทอดด้วยแอมกันไปในนั้นเนาะมะเขือทอด ผักบุ้งจาวน้ำมันธรรมชาติ ไม่ต้องใส่อะไรมากมาย แล้วก็มีแตงมี หน่อหน่อบ้านนะ
หน่อบ้านที่เขาต้มเจ้าต้มตะเกียบ
ต้มตะกี้นี่เองค่ะแล้วก็ผัดหน่อไม้ลืมไม่ได้อร่อยชัวร์ต้องรองแซ่บนัวของพวกเรานะคะต้มยำตำแกงนะคะ
แต่วันนี้แต่วันนี้เราไม่ได้ใส่ต้มเนาะวันนี้เขาวันนี้เขาเว้นเนาะ
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่ติดต่อสอบถามได้
ขั้นตอนการทำต่อไปเลยนะเจ้า
จ้า อ่าเราผัดหน่อไม้ก่อนเนาะ ผัดหน่อไม้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยผัดผักบุ้งผัดผักบุ้งเสร็จปุ๊บเราตำพริกกะปิจบเลยทอดมะเขือเออต้องทอดมะเขือดิ
ตอนนี้ผัดหน่อไม้กันเนาะ
เดี๋ยวผัดหน่อไม้ก่อน ผัดหน่อไม้เสร็จเราผัดทอดมะเขือ ทอดมะเขือผัดผักบุ้ง จบ อ้าวใส่หมู ลงไป ถึงเราเสร็จแล้วค่ะ อ้าวเสร็จแล้วก็ลงไปชุบง่ายๆเพราะว่าบ้านเรามีหน่อเนาะทำไมเอ๊ะบ้านหลังนี้ชอบทำหน่อแต่เกาะหน่อมันอยู่ข้างบ้านนี่เองเนาะ
ต้มแล้วก็หวานง่ายเนาะ
ใช่ต้มแป๊บเดียวไม่ต้องได้ใช้เวลา ชั่วโมงก็ได้กินละชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้กินละ ต้องต้มน้ำข้ามคืนข้ามวัน อ่า ก็
เครื่องปรุง
ผงปรุงรสเรานะคะน้ำมันหอยซอสแม็กกี้ รสดี ฮะ ทำคลิปไปด้วยอันนี้คุณย่าคุณย่าเรียกด้วยค่ะคุณย่าเรียกด้วยคุณย่า
โอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องนั้น
เดี๋ยวค่ะหน่อเราก็สุกหมูเราก็สุกแล้วพอแล้วเนาะเดี๋ยวเราไป ทำเมนูต่อไปเลย เดี๋ยวเราตักขึ้นจานเนาะ อ่าเรามา
ตำพริกกะปิ
ทำหลักเลยนะ น้ำพริกกะปิ
มีอะไรมั่ง
กระเทียมพริกพริกนี่ เจ็ดเม็ดแปดเม็ดกะปิ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็โขลก
เตรียมมะนาวเนาะ
มะนาวแล้วก็ผงปรุงรสน้ำปลาจบ เพราะว่าบางคนชอบน้ำตาลใส่น้ำตาลนะคะ แต่อันนี้คือเราชอบโดดๆ
อันนี้มาใส่
แบบจัดจ้าน เราไม่ต้องตัด แล้วแต่คนชอบ อ่า เสร็จแล้วนะคะ น้ำปลากับ
เครื่องปรุง
เครื่องปรุงมันนะคะ ผงปรุงรสเอาเอาง่ายๆเนาะ แล้วก็ถ้าใครใส่น้ำตาลก็เอาน้ำตาลเข้าไปเนอะ
ชอบหวาน
ใส่น้ำตาลเข้าไปเลย
แล้วก็นี่มะนาว
อ่า คราวนี้ก็
แล้วแต่คนชอบเปรี้ยวบ่เปรี้ยวเนาะ
มะนาวนะคะ อ่า พอ เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำอุ่นเอาน้ำอุ่นมาใส่หน่อยหนึ่ง
แล้วเราก็มาชิมด้วยกันนะเจ้า
เพราะว่ามันจะไม่มีน้ำ
อ่ามากินข้าวด้วยกันนะดำเนาะวันนี้เรามีกับข้าวอย่างล้ำเหนือนะดำ
จ้า ผัดหน่อไม้นะคะ กับน้ำพริกกะปิ กับเครื่องแอมเรานะคะ ปลาทูทอด
แง่มีพองนะ
มะเขือทอด ผักบุ้ง มีอะไรที่ข้างบ้านก็เอามาทอดผัดไปเลย แล้วก็มีตับหน่อย ปลาทูหน่อย นี่ค่ะ อาหารมื้อบ้านๆของพวกเราวันนี้นะคะ
เจ้าก็ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปของเรานะเจ้า วันนี้เราก็มีผัดหน่อไม้เนาะน้ำพริกกะปินะเจ้าแล้วก็ปลาทูทอด
เจ้า จ้ะ
เจ้าวันนี้เรามากินด้วยกันนะเจ้าเนาะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ เพจยุทธภูมินามวงเพจคนเหนือนะคะ
เพจคนเหนือนะเจ้า
แล้วก็อร่อยชัวร์ต้องลองแซ่บนัวของพวกเรานะคะ น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บนัวต้มยำทำแกงได้หมดเลยนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้ทำใส่ให้ดูนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นเมนูตำน้ำพริกนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะเอาแซ่บนัวใส่ให้ดูนะคะ วันนี้อาหารเป็นง่ายๆ มามารับประทานกันค่ะ ครัวบ้านๆเรานะคะ
มามากินข้าวด้วยกันนะเจ้าครัวบ้านๆของเรานะเจ้า
อันนี้ได้ทั้งทั้งข้าวเหนียวได้ทั้งข้าวเจ้านะคะ แล้วแต่จะสะดวกมามาค่ะ
เจ้า มากินด้วยกันนะเจ้า
จ้า มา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 